Mod Fusion วันนี้นะครับมาแปลกยังไม่ได้อัปเดตนะครับแต่ว่าเป็น mod ที่ไม่ใช่ mod ของพืชไม่ใช่ mod ของซอมบี้นะครับเป็น mod ของค้อนและก็มาหลายรูปแบบด้วยนะฮะมาดูกันว่า mod วันนี้ค้อนจะทำอะไรได้บ้าง เป็น mod ค้อน เราเล่นด่านเดิมเลยดีไหมเมื่อวานยากมาก ยาก <laughs> ยากมากๆการันตีว่ายากมาก มาลองดูก่อนมา พืชใช้อะไรก็ได้เพราะว่าเราจะดูค้อนเป็นหลักเอาจริงๆสูตรรวมนี่ลืมเกือบหมดแล้วนะฮะไหนจะพืชปกติใน mod ธรรมดาใน mod ของ mod อีกแล้วก็มีต้องหลายตัวนะครับนี่ลืมหมดแล้วจริงๆนะ ใช้อันนี้ดีกว่า ใช้เจ้าตะเกียง ขอเช็คก่อนว่า mod ทำงานไหม เรา slow แป๊บหนึ่ง แล้วก็กดใช้ค้อน แล้วก็กด tab กด tab อ๋อนี่ไง เปลี่ยนครับเปลี่ยนอันนี้เป็นสีดำ สีแดง อันนี้อันนี้น่าจะกลับใจใช่ไหม สีแบบเรนโบว์แบบลุ้ง อันนี้เป็นทอง อันนี้เป็นน้ำแข็ง อ่ะอันนี้เป็น เป็นเกราะที่เป็นอันเนี้ยเป็นหุ่นยนต์อ่ะ อันนี้เหมือนเป็นเถาวัลย์อ๋อน่าจะเป็นสาหร่ายในน้ำแน่เลย อันนี้เป็นเงิน แล้วก็ไม้ปกติ โอเคครับ อันดับแรก มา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  อือฮึ
The zombies are coming.
โอเค รอแป๊บหนึ่ง อ่าสโลว์ก่อนแป๊บหนึ่งฮะขอรื้อฟื้นก่อน อันนี้กับอันนี้ใช่ไหมแล้วก็ อันนี้กับแม่เหล็ก แล้วก็เอาอันนี้ไปรวมกัน <laughs> ไม่ใช่ <laughs> เอ่อ ต้องตะเกียงด้วยไหม ไม่ใช่หรือว่าตะเกียงกับอันนี้ แล้วก็อันนี้อ่าอย่างนี้อย่างนี้โอเคโอเค อ่าอ่าแล้วจะไปยิงทำไมเนี่ยเขาให้เงินเราอยู่ โอ้ แป๊บหนึ่งช้าช้าช้าสิ อันนี้มา รีบไปยิงเขาอ่ะ อันนี้ก่อนแล้วก็อันนี้ตะเกียงอ่ะ รวมไม่ยากรวมไม่ยากลืมได้ยังไงเนี่ย แป๊บหนึ่งครับเงินเงินเงิน เงินมาเงินมา อ่ะไม่ต้องละเงิน อืมไม่ต้องละเงิน <laughs> อันนี้ก่อนแล้วก็ รอทอนัด อืม นี่ตั้งไว้ เออแค่สองตัวนะเนี่ย ชิลมากโอ้ยโอ้ยโอ้ยเกือบเกือบเกือบ ทอนัดเร็วทอนัด ยังไม่ได้ใช้ค้อนเลยเนี่ย อืม ต้องการ obsidian ก่อน อือฮึ โคลนมา แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเอาไปอยู่ข้างหน้าอยู่หลัง obsidian ไม่งั้นเดี๋ยวไม่รอดอันนี้น้ำแข็งมา อืม อือฮึ แล้วก็อันนี้มาอยู่ตรงนี้ สองตัวไปก่อน อันนี้มานี่แล้วก็อันนี้วางไว้ก่อนวางไว้วางไว้ อันนี้ โอเคครับค้อนมาดีกว่าครับไม่ได้ใช้เลย <laughs> ค้อนมา อ่าอันแรกเป็นสีดำ ดุมชูมเหรอ ไหนซอมบี้ ซอมบี้มาเร็ว ข้างล่างนี้ อือหือแสงแรงจริงๆเคาะไป อ๋อใช่ เป็นระเบิดดุมชูม โอ้ cooldown ด้วยแป๊บนึง มี cooldown slow ก่อน ตัวใหญ่ อืมจริงด้วยครับ เป็น doom เป็น doom ระเบิด doom อืม แล้วก็ cooldown โอเค อือฮึ อ่าไม่หลุดมาเลยอ่ะ เจ้าแสงเก่งมากลำแสง เราส่องได้ทั่วเลยนะฮะ มาใกล้ๆก่อนมาใกล้ๆก่อน โอ้โหไม่หลุดมาเลยเฮ้ยอะไรเนี่ยแค่สองตัวเองนะอันนี้ไป เออระเบิดไม่ระเบิดอีก อือหือ มันจะเก่งอะไรขนาดนั้น อันต่อไปอันต่อไปแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อันต่อไป อันต่อไปคือ เปลี่ยนก่อน เป็นสีแดง สีแดงของขวัญใช่ไหม เป็นกล่องของขวัญนี่สีแดงเคาะอันนี้ อ๋อตีแล้วได้กล่องของขวัญ ใช่ไหม ตีแล้วได้กล่องของขวัญ เอาใหม่ โอ้สุ่มเป็นตัวนี้ด้วยโอ้โหแค่สองตัวก็ เหลือเฟือแล้ว พืช <laughs> พืชบทแต่เก่งก็เก่งเก่งบางวันบางวันก็สู้อะไรไม่ได้เลยไม่รู้เป็นเพราะอะไร เคาะ เออโอ้สามอันเลย กล่องของขวัญครับ ขอให้เป็นกล่องของขวัญ อ่ะไม่ซับซ้อนอันนี้สุ่มพืชอีกทีหนึ่ง อ่าอันต่อไปอันต่อไปรอรอ cooldown แป๊บหนึ่ง อันต่อไปคือ อ่าอันนี้กลับใจแน่นอนใช่ไหม จริงด้วยโอ้หลายตัวด้วย ค้อนกลับใจ นี่กลับไปเลย กลับให้หมดเลย โดนหลายตัวเลยอ่ะโดนเป็นกลุ่มเลย ดีมาก อือฮึ กลับไปเต้นที่บ้านเลย อืม มาอีกมาอีกมาอีก ค้อนกลับใจ ครับผม กลับให้หมดเลยกลับไปเลยครับโอ้กองกองกอง ไม่ทันครับข้างหลังตรงนี้อีก เอาละยังไงดี แสงเลเซอร์โอ้ยไม่ทันครับไม่เป็นไรแต่มาอ้ออูอา โอ้อุ้ย ค้อนยัง cooldown อยู่ ค้อน cooldown อยู่แป๊บหนึ่ง ค้อน cooldown แป๊บหนึ่ง ไม่ทันไม่ทัน เออ เออข้างบนอีกตัวหนึ่ง ก็เอาพังไปหมดแล้ว โอ้โห อ่าฮะ ค้อน cooldown นานนาน <laughs> ค้อน cooldown นานมาก ไม่เหลือแล้วครับพืช เพิ่งจะชมอยู่หยกๆว่าโอ้โหแค่สองตัวจัดการให้หมด เวฟที่สามเท่านั้นแหละ อืม แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ค้อนยังใช้ไม่หมดเลยอะ ค้อนกลับใจ ค้อนกลับใจมา ตรงไหนตรงนี้ อืมกลับใจให้หมดเลย แต่ว่าพืชเราไม่เหลือแล้ว อันนี้อันนี้แล้วก็อันนี้อันนี้ แล้วก็รวมไป อันนี้อันนี้ อืมอันนี้ ครับผมยังพอยังพอมีหวังอยู่เล็กน้อย แสงอันลิบหลี แสงอันลิบหลี <laughs> โอ้ยยังทันอีกเก่งมาก ไม่น่าเชื่อ เออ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 โคลนอันนี้มาอันนี้มาอันนี้อันนี้แล้วก็พลิกมา เออเออเป็นไงอ่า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 ฮะสองตัวอยู่คู่กันอย่างนี้ อันนี้วางไว้ก่อน อันนี้อันนี้อันนี้ข้างล่างล่างล่าง เอาดิเอาดิเอาดิ แป๊บนึงแป๊บนึง อ่าเราต้องกลับมาให้ได้ เราต้องกลับมาให้ได้ อย่าไปยอมแพ้ เรื่องแค่นี้ ไม่ใช่ปัญหาเลยในการที่เราจะคราฟพืชใหม่ รวมพืชใหม่ เรายังสามารถรวมได้อยู่ยังมีเวลาอยู่เดี๋ยวค้อนเดี๋ยวเราค่อยใช้แป๊บนึงเรารู้แล้วว่าค้อนเก่งมากแต่ว่า มันไม่ทัน ปัญหาคือมันไม่ทัน กลับใจก่อนดีไหมกลับใจก่อนดีกว่า ทั้งกลุ่มตรงนี้เลยเออโอเค อืม ไม่มีทอนัทเลย ทอนัทมา อันนี้พลิกไปโอเค อันนี้รวมกันอันนี้แล้วก็ตัวโคนยังไม่มี slow ก่อน slow มาแล้วครับข้างบน กลับใจตรงนั้นกลับใจไม่โดนเหรอตัวนี้ทำไมไม่โดนกล่องกล่องกล่องทำไมโดนโอ้โอ้โอ้ ว้า อันนี้แล้วอันนี้แล้วอันนี้แล้ว ค้อนทอง
The zombies are coming.
มา นาย ให้ทองไหม เคาะไปโอ้ กลายเป็นทองเลย โอเค อืม แล้ว โคลนได้ไหม โคลนไม่ได้โคลนไม่ได้ อืมอืมไม่เป็นไรไม่เป็นไร โคลนอันนี้ไม่ดีกว่า โอ้เป็น diamond เป็นทองที่ให้ diamond ข้างล่างตรงนี้เอาไปใช้ได้นะ สำหรับพืชที่ใช้เหรียญตรงนี้นะฮะ ก็ถือว่าโอเคเลย แล้วก็ อืม มีอะไรอีก อ่าน้ำแข็งน้ำแข็งใช้กับพืชได้ไหม ทุบโอ้ ขึ้นเป็นสีขาวเมื่อกี้นึกว่าใช้ได้ใช้ไม่ได้ นึกว่าใช้กับพืชได้ ถ้าใช้ได้จะดีมาก ฟีดหรือว่าสโลโอระเบิดเลยอะ โดนหลายตัวด้วย อืม โอเคเอาใหม่ อืม ฟีดเลยครับฟีดเหมือนจะโดนทั้งแมปเลยนะ ข้างบนก็โดน อันนี้ไปกินหน่อยไปคุณลุง แป๊บนึงนะ มันมีดูมเมื่อกี้ดูมดูมดูม อันนี้ ได้ไหมดูมโอ้ยได้ ดูมได้ แต่น้ำแข็งไม่ได้แฮะ โอ้เสียดายเสียดาย อันนี้กลับใจ กลับใจกลับใจกลับบ้านไปซะ โอเค แล้วก็อันนี้โคลนมา อืม อืมอันนี้พลิกพลิกพลิก โอเคครับแล้วก็รวมไป ดูมได้ ใช้ดูมชูมแทนได้ ผมว่าน้ำแข็งอาจจะได้มั้งเมื่อกี้อาจจะใช้ไม่ถูก แป๊บหนึ่ง ถ้าเป็นน้ำแข็งอันนี้กับอันนี้ ไม่ได้ไม่ได้อยู่ดี อืม อ่าทุบซอมบี้ได้ อันนี้ไม่โดนเพราะยังไม่เข้ามาเมื่อกี้ อันนี้ไปอยู่ข้างหน้า เอาเลื่อนมาดีกว่า อือฮึจะได้ทดลองหน่อย อันนี้กับอันนี้อือฮึ ฟีดแล้วก็อันนี้มา โอเค มาต่อเมื่อกี้น้ำแข็งแล้วก็อันนี้ครับเป็นเกราะ อ๋อให้เกราะ ให้อุปกรณ์เราโอ้แล้วก็ซัมมอนอันนี้มาด้วย เป็นตัวเกราะ ให้อุปกรณ์มาเอาไว้ใส่อันนี้ได้ เฮ้ยอันนี้ อ๋ออ๋อล่วงแล้วโอเคไม่เป็นไร ให้อุปกรณ์มาเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ถ้าทุบปุ๊บนี่แล้วก็เอามาใส่ได้ เดี๋ยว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 กันไว้อืมเกือบ อืมเอามาใส่ได้นี่ ทุบใหม่ทุบ เอามาใส่ได้ครับอันนี้ไม่ได้อันนี้ได้อืมอันนี้ได้เพิ่มเลือดได้อันนี้บันได บันได <laughs> บันไดจะมาวางทำไมเดี๋ยวซอมบี้ก็ปีน มันได้แค่บางอย่างนะ อันนี้เพิ่มได้อ่ะ โอเคเฮ้ยใช้ได้อยู่เพราะว่า summon อันนี้มา โดนทั้งแถว summon เกราะมาเกราะเรือ แต่ว่าไม่ได้โดนทุกตัวนะโดนบางตัว แต่มีเกราะเรือมาก็โอเค อันนี้อันนี้น่าจะเป็นสาหร่าย เออ รถระเบิดแสดงว่าน่าอ๋อนี่ไงมีเป็นเอฟเฟกต์น้ำอยู่ แสดงว่าน่าจะเป็นสาหร่ายครับแต่ว่าพื้นไม่ใช่อันนี้ไง ไม่ใช่พื้นน้ำมันก็เลยหายไป น่าจะเป็นอย่างนั้น น่าจะเป็นอย่างนั้นแน่เลยโอ้อันนี้ดีมากที่เป็น doom ได้เนี่ยแป๊บหนึ่ง doom ก่อน doom doom นี่ doom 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 ดูมาดูมาดูมชุมดูมชุม doom ใส่อันนี้ไปตุ้มกลายเป็น doom อืมหือ อ่าอันนี้มาหน่อย อันนี้อันนี้อันนี้ โอเคนี่ มันต้องมีบ้างมันต้องมีบ้างอันนี้เอามาใช้บ้าง อือฮึ เราต้องใช้บ้างอันนี้ โอเคอันนี้แล้วก็ อันนี้ไป อันนี้กับอันนี้อือฮึอือฮึ เป็นยังไงเป็นยังไงนี่อันนี้วางไว้ก่อน โอเคหมดหรือยังค้อน ค้อนมี อ่ะค้อนเงินค้อนเงิน ค้อนเงินมาทุบ โอ้กลายเป็นตัวเงินครับ ให้เจมเหมือนกัน ให้เป็นเจมเหมือนกัน ทุบแล้วกลายเป็นเงิน อืมไม่ทัน ทุบแล้วกลายเป็นเงินให้เจมเหมือนกัน อือฮึ นี้ แล้วก็อันนี้มา มาซิมาซิทุบ อืม กลายเป็นตัวให้เงิน แล้วก็ให้เป็นเจมมา มันก็โกงอยู่นะแต่ว่ามันก็มี cooldown นะครับ cooldown ค้อน มี cooldown อยู่ ตัว doom เนี่ยโอเคใช้แทน doom shroom ได้ เพราะว่า doom shroom cooldown นาน แล้วก็พลิกโอเคโอ้มาแล้วแป๊บหนึ่ง <laughs> ค้อน ถ้าค้อน doom นี่มันจะตุ้มหมดเลยไหม เออ โดนไม่ทุกตัวนะ ข้างล่างตรงนี้กันไว้เกือบ เกือบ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  โอ้ยพังเกือบหมดเลยอะเฮ้ยกล่องยังอยู่กล่องยังอยู่อย่าอย่าเพิ่งชะล่าใจกล่องยังอยู่ กล่องยังอยู่กล่อง ค้อนยังไม่มากล่องพังไปแล้วข้างหลังไม่เหลือแล้วอ๋อระเบิดอีกหยิบอันนี้มาวาง ค้อนยังไม่มาอีก ค้อนทำไม cooldown นานจัง เคาะไปเลยอือ โอ้ เว็บที่สามเหมือนเดิม <laughs> พอเจ้ากล่องเริ่มมาเริ่มลวน มาแล้วเริ่มเยอะ อืม อันนี้วางไว้ข้างหลังก็ได้เพราะว่ากันไว้หน่อย อันนี้มานี่ อืม อือฮึ แสงเลเซอร์ฮิวให้หน่อย ฮิวไปฮิวไป อืมฮึพลิก โอเคสองชั้นไป อันนี้กับอันนี้แล้วก็อันนี้กับ ไม่ใช่อันนี้แล้วก็อันนี้ อืม เจ้าตัวนี้ที่เป็นดูมยิงช้านะ ตัวนี้เนี่ย ยิงช้ายิงเป็นเส้นช้า เขาจะเก่งก็ต่อเมื่อยิงเป็นเส้นยาวๆ แต่ว่านานๆจะยิงที มันช้ามาก ไม่ทันการ ไม่ทันเลยแหละ ทำอะไรไม่ได้เลย อืม มาอีกแล้วครับ เราค้อนก็ยังไม่มาโอ้ กล่องมาแล้วข้างบน ค้อนค้อนมาแล้ว โอ้ยออกมาเต็มเลย เอ้ยไม่น่าไหว เออเฮะ เออ ไหวไหม รอดไหมไม่รอดครับเดินไปแล้ว <laughs> โอ้ โอเคครับคลิปนี้ประมาณนี้ฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ